ครับคิดยังไงถึงเลี้ยงหนูครับผม
คือมันต้องใช้เวลาน้อยมาก คือเวลาเราที่เหลือนิดหน่อยอ่ะ
อืม ครับ
เรามาทำประโยชน์ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหผมชอบพี่มากเลยพี่บอกว่าพี่เหลือเวลาเนี่ยพี่ต้องใช้เวลาให้คุ้มเลยใช่ไหมใช้เวลาน้อยมากได้เงินเยอะนี่เชื่อเลย
แต่ไม่รู้ว่าน้อยจริงหรือเปล่าก็ลองก่อนน่ะเราไม่ลองไม่รู้หรอก <laughs> เดี๋ยวลองนะ
เออ ครับไม่ลองขนาดลองครับเนี่ยครับลองในชุดธุรกิจชุดเล็กครับสำคัญคือดูเรื่องน้ำครับน้ำต้องไม่ขาด
ทดลอง ก็ดี ค่ะ
อาหารขาด 2-3 วันหนูไม่ตายแต่ขาดน้ำประมาณวันกว่าๆก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
อืมค่ะ
นะครับก็แนะนำให้ตอนเช้าเลย
ปองนี่มันเล็กไปไหม
กระป๋องนี้ได้ครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์แค่นี้ก็พอครับผมแต่ว่า
อ๋อ กลัว
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ อำเภอปราสาทครับจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็ มาส่งหนูให้กับ ลูกฟาร์มที่นี่นะครับพอผมเข้ามาถึงที่นี่แล้วก็รู้สึกสดชื่นครับเข้ามาก็มาดูครับนี่ครับบ้านคนเลี้ยงหนูครับ คือถ้ามองเข้ามาถ้าไม่เห็นบ่อหนูก็ไม่รู้ว่าแกเลี้ยงหนูนะครับก็ พี่แกก็เป็นคนที่ขยันมากครับปกติแกก็ทำงานนะครับงาน ขายของนะครับแล้วแกก็เสียสละเวลาครับมาเลี้ยงหนูเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักกับพี่แกนะครับเอาพี่เชิญทางนี้ครับผม <laughs> ไปแอบอยู่ข้างใน <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อนุค่ะ
ชื่อพี่นุนะครับ
ค่ะ
ที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่บ้านโดนเลงใต้หมู่12 ตำบลทมบ้านโดนเลงใต้
บ้านอะไรนะครับ บ้านโดนเลงใต้
ตำบลทม
ตำบลทมอ
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาท
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ ตรงนี้เข้ามาจากตัวเมืองประมาณกี่กิโลครับผม
ประมาณ20 กิโลได้
20 กิโลได้ไหมครับจากตัวเมืองเข้ามาฝั่งนี้นะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปในร่มกันดีกว่าเพราะตอนนี้มันร้อนมาก <laughs> ไปฝั่งนู้นครับตรงบ่อตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับตรงนี้โอเคครับตรงนี้นะครับโอเค ครับเริ่มต้นนะครับที่คิดจะเลี้ยงหนูครับคิดยังไงถึงเลี้ยงหนูครับผม
คือมันต้องใช้เวลาน้อยมาก คือเวลาเราที่เหลือนิดหน่อยอ่ะ
อืม ครับ
เรามาทำประโยชน์ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหผมชอบพี่มากเลยพี่บอกว่าพี่เหลือเวลาเนี่ยพี่ต้องใช้เวลาให้คุ้มเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือปกติอาชีพปัจจุบันทำอะไรครับพี่
ทำนาแล้วก็ขายของ
ทำนา ขายของ
แล้วก็เหลือเวลานิดหน่อย มาเลี้ยงหนู
ครับผม โอ้โหทำกี่คนครับเห็นอยู่คนเดียวครับเนี่ยตอนนี้
<laughs> คนเดียวค่ะ
โอ้โหขยัน
ก็จ้างเขามั่งอันไหนทำทันก็ทำไปไหนไม่ทันก็จ้างเขาไป
โอ้โหขยันมากครับเวลาคือเนี่ยครับคนคือจริงๆครับมันมีคน สองกลุ่มครับกลุ่มที่โทษนะครับรายได้ค่อนข้างต่ำก็คือจะทำอะไรก็ทำแค่อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเหมือนพี่ครับคือรายได้เยอะแล้วแต่ก็ไม่ยอมหยุดอะครับก็คือหา
ค่ะ เวลามันเหลือ
เวลาเหลือต้องใช้เวลาให้คุ้มแต่ก่อนฝั่งนี้เป็นโรงเรียนอะไรครับฝั่งนี้
<laughs> จ้ะ อันนี้เลี้ยงเป็ดอันนู้นเลี้ยงหมู
เลี้ยงเป็ด นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงมาเรียบร้อยแล้ว
มันใช้เวลาเยอะเราทำไม่ไหวก็
อ๋อ ครับใช้เวลาเยอะคือให้อาหารเช้าอาหารเย็น
เย็นแล้วก็ตักล้าง
ครับอ๋อครับผม
ตักล้างแล้วก็กลิ่นก็ไม่ค่อยดีด้วยก็เลยเอาตัวนี้เผื่อ
ก็เลยมาดู โอเคครับ โอเคก็เลยมี
จะลดกลิ่นลง
โอเคก็เลยลองดูหนูว่าเอ๊หนูเป็นยังไงเนาะ
ว่า
ครับดู YouTube
ดู YouTube ดูแล้วดูอีก
โดนผมหลอกเชื่อเลย <laughs> ใช้เวลาน้อยมากได้เงินเยอะนี่เชื่อเลย
แต่ไม่รู้ว่าน้อยจริงหรือเปล่าก็ลองก่อนน่ะไม่ลองไม่รู้หรอก <laughs> แต่ลองนะ
ครับไม่ลองขนาดลองครับเนี่ยครับลองในชุดธุรกิจชุดเล็กครับลองครับก็หมดไป
ทดลอง
24,000 ครับ
แต่ว่าถ้า กลัวอย่างเดียวเรื่องตลาดที่อื่นมีแต่เราไม่รู้เรื่องตลาดถ้าทางนี้รับ
อืม
ซื้อคือ
อืมครับ
มั่นใจตรงนี้วางใจตรงนี้ค่ะ
ครับ ก็เลยไม่มีปัญหาครับตอนแรกคือเลี้ยงไม่มีปัญหาหรอกเลี้ยงได้ปัญหาคือจะมีตลาดรองรับไหมก็เลยรองรับโดยแรกก่อนเพราะว่า
ค่ะ ตลาด ค่ะค่ะ ค่ะ
พื้นที่ฝั่งนี้ก็ยังเยอะเนาะยังเยอะ
ยังเหลือพอได้อยู่
กรณีที่
แต่ถ้าเราไปทำทางโน้นตรงนี้ก็ปลูกหญ้าต่อ
ครับ ได้ครับขยับขยายได้หมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผม
จะได้ ประหยัดต้นทุนไปนิดนึง
พาผมดูบ่อหนูหน่อยนี้ครับอันนี้บ่อหนูพี่แกก็คือก็วางข้างบ้านนะครับเนาะนี่ครับวางข้างซ้ายข้างขวานะครับเนาะ วางข้างบ้านไว้เรียบร้อยครับก็ ไว้พ่อแม่พันธุ์ก่อนส่วนบ่อหนูขุนจะไว้ฝั่งนี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ไปต่อเนาะไปซอยบ่อ
ครับ นี่
ทำโรงเรือน
ทำระบบน้ำเรียบร้อยระบบน้ำให้ทำไหมครับระบบน้ำครับเนี่ย
ระบบน้ำค่ะแต่จ้างเขามาทำก็ทำได้อยู่โอเค
โอเคจ้างเขามาทำระบบน้ำสบายเลย
<laughs>
แบบนี้ก็ดีครับมันจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะครับถ้าทำแบบนี้เราก็จะสบายไปเลยครับสบายเป็นนานนี่แหละนะครับ
ค่ะ คงจะได้หลายวันอยู่มั้งกว่านะ
ครับ แต่ก็ไม่จบถ้าจบก็คือต้องเป็นระบบแบบ
อัตโนมัติเพราะว่า
อัตโนมัติครับแต่อันนั้นก็มัน
จะย้ายลงโรงเรือนไงเผื่อไม่มีโรงเรือน
อันนั้นก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับมีปัญหาเรื่องกัดสายยางขาดนั่นนู่นนี่แต่นี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ปัญหาคือได้แค่เติมน้ำ
ค่ะ
แค่นั้นครับแค่เติมน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยถ้าหนูตัวไหนดื้อมันจะคาบพวกเศษมาใส่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ครับบางตัวก็ขึ้นไปขี้ใส่อันนี้คือทำใหญ่เกินไปครับตัวนี้ครับเนี่ย
อ๋อตัวเนี้ย
ครับตัวรองครับจริงๆก็ให้เล็กๆข้างบนแล้วก็โล่งๆไปเลย
ค่ะ เขาจะได้ไม่นั่งได้
ใช่ครับเขามานั่งไม่ได้ขึ้นไม่ได้เนี่ยเขาจะขี้ไม่ได้แต่อันนี้คือพอดีเขามานั่งปั๊บเขาก็นั่งขี้ใส่เลย
ค่ะ แล้วแต่เขาสะดวก <laughs>
คือมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ครับเขาจะชอบขึ้นมาแล้วเขาจะขี้ใส่เลย
ค่ะ ไอ้นี่กระป๋องนี่มันเล็กไปไหม
กระป๋องนี้ได้ครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์แค่นี้ก็พอครับผมแต่ว่า
กลัวแต่มันลึกเกิน
ตอนนี้ที่กำบังอะครับวันนี้ที่กำบังมันโอเคอยู่แล้วโอเคมากสำหรับ เอาหนูมาลงตอนแรกแต่ว่าพอ 2-3 วันแนะนำให้เอาออกหมดเลยกำบังครับให้เห็นแต่หนู
อ๋อตัวนี้นะ
มันใช่มันจะได้เชื่องก็คือวางลงเป็น3ก้อนเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูครับวางธรรมดานี่แหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ ทับเทิร์นกัน
เทิร์นกัน2 3 2ก้อนอยู่ข้างล่างอีกก้อนหนึ่งอยู่ข้างบนเป็น3ก้อนพอในบ่อหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ระหว่าง 20วันแรกก่อนที่ยังไม่มีหนูเพราะว่ายังไม่มีลูกเพราะว่าถ้าเขามีลูกถ้าเขาอยู่แบบนี้เขาไม่เคยเห็นเราเลยพอเขาคลอดลูกเขาอาจจะ เครียดแล้วอาจจะกัดลูกได้
ค่ะ
พอครบ20วันเมื่อไหร่ค่อยเอามาตั้งแบบนี้ก็ได้แต่ตั้งใส่แค่ก้อนเดียวไอ้ก้อนพวกนี้ไม่ต้องใส่ให้มันเห็นเราเหมือนเดิมแต่มันมีที่กำบังนิดหน่อยก็โอเค
ค่ะ
ครับผมประมาณนั้นครับพี่เนาะนี่ครับก็รอบบ้านหมดครับพาผมเดินชมบ้านหน่อยครับรอบบ้านหน่อยครับ ครับตอนนี้ก็ขายของอยู่นะครับอันนี้ก็คือร้านฝากใครไว้ใครดูแลครับร้านเนี่ย
ก็น้องสาวเผื่อเขามีเวลาเขามาดูให้ถ้าเขาไม่มีเวลาก็ปล่อยไปก่อน
ครับ ครับ
เราก็มาก็สองทุ่ม
ครับ โอ้โห
สองทุ่มก็มาให้อาหาร
ไปเริ่มต้นไปทำงานกี่โมงครับเนี่ย
6 โมงเช้าค่ะ
ออกไป6 โมงเช้า
ตื่นก็ประมาณตี 4:30 ตี 5
ตื่นตี 4:30 ตี 5ครับ
ก็ออกไป เปิดร้านอยู่ประมาณ4
ออก
กิโล
ไปเปิดร้านเป็นร้านขายของชำทั่วไปหรือไงครับผม
ออกจากนี่ก็ 6 โล จำหน่ายอาหารสัตว์
อาหารสัตว์ทั่วไป
อาหารสัตว์ด้วยจะ ของชำด้วยก็แล้วแต่ผสมประสานไปแต่หลักๆก็คืออาหารสัตว์
อ๋อ ครับผม โอ้อาหารสัตว์พอดีเลยครับพอดีเลยเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
นั่นแหละ <laughs> คิดว่าอย่าง
พอดีเลยหนูมีอาหารกินเลยสบายเลยได้ราคาส่งด้วยนะครับ
เกิดเราหาอะไรไม่ทันก็มีอาหารมีในร้านอยู่แล้ว
เออ
ข้าวแล้วก็มีในยุ้ง
โอเคมีทุกอย่างอยู่แล้วครับ
ครบแล้วขาดอย่าง
คือพี่ตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็เตรียมตัวไปทำงาน6 โมงกลับมาอีกทุ่ม2 ทุ่ม
ค่ะ
แล้วมีเวลาไหนมาดูแลหนูครับ
ก็2 ทุ่มนั่นแหละ <laughs> เราก็เปิดไฟเอาส่องไฟส่องแบตเอา
โอ้โห จริงๆจริงๆคืออย่างนี้พี่ถ้าพี่ตื่นเช้านะก็แนะนำแบบนี้พี่
ถ้าตอนเช้ามาเล่นกับเขาได้ไหม
ให้ตอนเช้า ตอนเช้าพี่ให้อาหารทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยจบกลับมาไม่ต้องอะไรแล้วพี่
อ๋อให้ตอนเช้าก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับให้ตอนไหนก็ได้วันละหนึ่งครั้ง
เคยรู้แต่ว่าตอนเย็นเราก็กลัวว่ามันหากินตอนเย็นเราก็คิดอย่างนั้น
มันหากินตอนเย็นครับแต่ว่าเราให้เช้าแล้วคือถ้ามันไม่กินมันก็นอนแต่ว่าตอนมันกินมันคือกินมันกินแค่นั้นนะครับผมก็คือ
ไม่ใช่ เช้าได้ใช่ไหม
ถ้าพี่ตื่นเช้าจริงแนะนำให้มาตอนเช้า
ค่ะ
ตอนเช้าเขาจะเชื่องด้วยแหละกลางคืนเปิดมาเขาก็จะอยู่เขาจะยืนมือรอรับอาหารจากเราใหม่จากเรามันก็กินช่วงนั้นแหละกินเสร็จมันก็นอน
จ้ะ
นอนทั้งวันเลยกลางคืนมาพี่ก็ไม่ต้องดูอะไรสำคัญคือดูเรื่องน้ำครับน้ำต้องไม่ขาด
ก็ดี ค่ะ
อาหารขาด2-3 วันหนูไม่ตายแต่ขาดน้ำประมาณวันกว่าๆก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
นะครับก็แนะนำให้ตอนเช้าเลยคือยึดอยู่ที่เราครับเราต้องปรับพฤติกรรมมันใหม่
ได้ คิดว่าเขาบอกว่าให้ตอนเย็นเราก็คิดว่าต้องเย็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเช้าได้ก็โอเคเพราะตอนเช้ามีเวลาเยอะกว่าตอน
ไม่ ให้ตอนไหนก็ได้แต่หนูเขาจะกินตอนกลางคืนแต่หนูเลี้ยงนี่แล้วแต่อารมณ์ ถ้าหนูรุ่นนี่โอ้โหกินทั้งวัน
จ้ะจ้ะ
<laughs> แต่ส่วนใหญ่ครับคือโดยปกติสัญชาตญาณของสัตว์ของหนูคือกลางวันเขาจะนอน
จ้ะ
ครับกลางวันเขาจะไม่ค่อยกินอาหารเขาจะนอนกลางคืนเขาจะเริ่มวิ่งเริ่มซนเริ่มกินอาหาร
อ๋อ
ประมาณนั้นครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะ
โอเคครับผมถ้ามีคนสนใจครับอยากมาดูหนูที่บ้านพี่อะครับ
โอเค
ให้มาดูไหมพี่
มาได้ค่ะมาได้ค่ะยินดีต้อนรับ
มาได้นะครับ เอาใหม่ครับหมู่บ้านนี้อยู่บ้านไหนครับพี่
ค่ะ หมู่บ้านดนเลงใต้
หมู่บ้านดนเลงใต้ครับผม
หมู่12
ตำบลก่อนครับ
ตำบลทม
ตำบลทม
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาทครับ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์นะครับใครสนใจก็เข้ามาดูได้ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ค่ะ
ตามเบอร์โทรได้ไหมเนาะ
083
083 ครับ
956
956 ครับ
2465
2465 มาหาพี่อะไรครับพี่
ค่ะค่ะพี่นุค่ะ
หาพี่นุนะครับเนาะก็ติดต่อมาก่อนเพราะพี่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับถ้าอยากมาดูอยากมาชมต้องโทรบอกแกก่อนแล้วแกจะเข้ามาเพราะพี่ต้องไปดูแลร้านที่นู่นเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะไม่ได้อยู่ ต้องโทรบอกก่อน ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับพี่นุขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ
มาร่วมครับ
ครบไหมวัด
ครบครับ
โอเคครับ
ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ระวังนะคะ ระวังมือนะ
หันมาพี่หันมาเนี่ยหันมาหน่อยหันมาหน่อย ใส่บอลสุดท้าย
หนึ่งสอง
กัดขาแล้ว
มองแต่กล้องหนูตะขาบมือสวยนะ
ได้ไหมได้ยังโอเคโอเค
ได้แล้วค่ะ
เบิร์ดอ่ะ
โอ้สมาชิกใหม่ต้องดัง
จับ ถ่าย นนถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อยเลย หันเจ๊หันมาเงี้ย
หันอยู่นี่ใช่ไหม
หันเอ้ยเบิร์ดไอ้เห็นหนูหน่อยที่
โอเค แป๊บนึงหนึ่งสองยืนใกล้ๆกันหน่อยได้ไหม
ต้องยื่นหนูมาในข้างหน้าครับยื่นหนูมาข้างหน้ายื่นหนูมาข้างหน้า
เฮ้ยระวังมือค่ะระวังมือ
มันเสียวๆนะ
เดี๋ยวดูให้ครับ ยื่นหนูมาข้างหน้าเลยแหละยกสูงๆยก
หนึ่งสองสาม
เออนั่นแหละ
ป้ามองกล้องหน่อยค่ะหนึ่งสอง
ถ้าจะกัดปลาต้องคว้าก่อนไปปุ๊บต้องให้กัดแก
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วยยัง